องค์แม่อยากบอกอะไร มหาลักษมีมาตา มหาเดวีแห่งความมั่งมี โชคลาภ ทรัพย์สินและเงินทอง เป็นเทวีที่ร่ำรวยที่สุด เป็นมหาเทวีที่งดงามที่สุด เบื้องหลังอาจารย์นี้คือมหาลักษมีนะคะ ใครเห็นก็โชคดีแล้ว ใครขอพร ใครตั้งจิตอธิษฐานมักสำเร็จสมหวังโดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภและการเงินนะคะ ตั้งจิตให้ดีนะคะ อธิษฐานขอพร เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดไพ่ให้ว่าองค์แม่อยากบอกอะไร อยากประทานอะไรแก่บุตรผู้ที่มีศรัทธาต่อพระองค์ อยากบอกอะไรแก่คนที่เปิดมาเจอคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ ขอให้คำทำนายเป็นจริงนะคะ มาค่ะ คำทำนายนี้นะคะ บ่งบอกว่า สิ่งที่คุณเจอ อะไรก็ตามที่มันทำให้คุณแบกรับ อะไรก็ตามที่มันอยู่ในการตัดสินใจ คุณกำลังลังเลกับสิ่งที่คุณจะเดินไปข้างหน้า หรือจะอยู่กับที่ดี แต่การตัดสินใจในครั้งนี้ คุณต้องระมัดระวังความผิดพลาดให้ดี เพราะความผิดพลาดนี้จะเป็นการแบกรับที่ยืดยาว เพราะฉะนั้นในการตัดสินใจไปทางใดทางหนึ่งขอให้ใช้สตินะคะ องค์แม่เตือนว่าในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยู่ในช่องทางของการเลือก เลือกที่จะเปลี่ยนชีวิต เลือกที่จะปรับฐานชีวิตให้ดีขึ้น คุณจะต้องใช้องค์ความรู้ควบคู่ไปด้วยนะคะ และสำหรับคนที่อยู่ในการตัดสินใจนี้ ขอให้คุณบอกกล่าวกับองค์พระแม่นะคะ ว่าในทุกเส้นทางที่คุณเลือก ขอให้มีพลังของโชคลาภและโชคดีขององค์แม่สถิตอยู่ ขอให้แม่นำทางไปสู่เส้นทางที่เปิดทางเรื่องโชคลาภการเงินให้กับคุณ ส่วนคนที่มีภาระในเรื่องของหนี้สิน หรือคนที่มีภาระในเรื่องของคดีความ ขอให้ปลดหมดหนี้โดยเร็วพลันนะคะ ที่สำคัญไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่ามีการติดสัญญาติดสัจจะหรือบอกกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ในเรื่องของการขอพร เรื่องของโชคลาภ เรื่องของการเงิน และยังเป็นในเรื่องของพิธีกรรม ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการบวงสรวงและการกราบไหว้สักการะบูชา ใครเคยบอกกล่าวอะไรกับพระแม่ไว้ ขอให้ได้ลั่นแล้วทำตามวาจาที่ได้พูดไว้นะคะ แล้วทุกอย่างจะบริบูรณ์ ส่วนไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าสูงสุดมักกลับคืนสู่สามัญเสมอ เมื่อคุณผ่านจุดแย่ๆในชีวิตมามากแล้ว คุณจะพบทางออกที่ดีขึ้น คุณจะพบความมั่งคั่งและมั่นคง และที่สำคัญบุญกุศลที่สร้างไว้ ถ้าอยากจะเปิดทางโชคลาภ คุณจะต้องกรวดน้ำและบอกกล่าวกับพระแม่ธรณีนะคะ ครูบาอาจารย์จะเปิดให้ พระแม่จะเปิดทางโชคลาภให้กับคุณ ตั้งจิตขอพรกับองค์แม่นะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จเรื่องของโชคลาภและการเงิน สิ่งใดที่ติดก็ขอให้หลุดพ้นและราบรื่นเป็นอย่างดี